วันนี้ก็มาปล่อยปลานะคะ เราทำปล่อยปลาประจำเดือนนะคะ เฮียคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่เฮีย
39
ว้าว เป็นครั้งที่ 39 แล้วนะคะ แปลว่าเราปล่อยปลากันมา 3 ปีกว่าๆแล้ว
มันปลูกสองชั้น เอาก็ว่ากันไป ข้าพเจ้า นะ อุทิศ ส่วนบุญเนี่ยให้แก่เจ้ากรรมนายเวร นะทั้งที่ ล่วงลับไปแล้วและทั้งที่ยังอยู่ นะ ส่วนกรรมใดที่ข้าพเจ้า ทำกับท่าน ทั้งชาตินี้และชาติที่แล้ว ก็ขอให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน บุญที่ข้าพเจ้าได้ทำครั้งนี้นะ ก็ขอให้ข้าพเจ้าได้รับ นะ ใช้ทั้งชาตินี้และชาติหน้า ทาน จ้า ก็ได้ โทรมาก็ที่ขอเป็นไทย กรรมใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินผู้ใดไปก็ขออโหสิกรรม แก่ท่าน ทั้งหลาย ทำดีก็ขอให้ส่งผลดีแก่ข้าพเจ้าทั้งในชาตินี้และชาติหน้า เป็นอิสระ ขยายเผ่าพงพันธุ์ของท่าน ต่อจากกันไปเรื่อยๆ ไปได้
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ กดให้พวกเรา กดแล้วกด ไปดูกันเลยครับ